อ่าสวัสดีครับพี่น้องกับผมมื้อนี้แดดลมๆตกยามมื้อแลงพี่น้องออกจากบ้านมาหาเห็ดตะผอเพิ่นว่าเห็ดตะผอสิเกิดอยู่น้ำเงาเกิดอยู่น้ำเดินที่มีต้นสะแบงพี่น้องต้นสะแบงนะครับเห็ดตะผอพี่น้องเห็ดตะผอเห็ดตะเปาะนะครับเกิดอยู่หมองเดียวกันพี่น้องเห็ดตะผอกับเห็ดตะเปาะอันเดียวกันแหละครับผมมาหานำเดินพี่น้องก็จะมีใบไม้ใบตองใบตองนี่พอดีมาผ่อย่ายเป็นสับหน่อไม้เออหน่อไม้แม่พี่น้อง
หน่อไม้
บุญได้แล้วครับผม
กำลังออก
เปิดครับผมนี่พี่น้องครับผมนี่ครับหน่อไม้หวานหน่อไม้ลายพี่น้องครับเกิดซ้อนสองซ้อนสามครับผมนี่นะครับผมโอ้ยเสียงสับไหมพี่น้องปัวปัวอยู่พี่น้อง
บัวบัวเลยเออ
นี่ครับผมกำลังเกิดนี่ครับหน่อไม้ไล่บุญนายายโอ
หน่อ้ไม้ลายหน่อไม้ลายกำลังออก
พี่น้องนะ นี่นี่ครับผม นะครับผมการสับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะถ้าสับให้มันเป็นนะครับสับเป็นอย่างไรพี่น้องเลือกเอาหน่อพ่อจินสะก่อนเป็นพ่อยายเอาหน่อใหญ่ๆสะก่อนหน่อน้อยๆจงไว้
จงไว้
พี่น้องเพราะเป็นยังครับผมเพราะว่าเป็นหน่อไม้ของตัวเองนะพี่น้องเออเขาเลือกเอาบ่เป็นหน่อไม้ป่าได้พี่น้องหน่อไม้ปลูกปลูกเองหน่อไม้เขาเรียกว่าหน่อไม้มีเจ้าของพี่น้องมีเจ้าของ
เรียกกินได้
ใครคือเจ้าของพี่น้องนี่ครับผู้สับปัวโปนี่เลยนะครับอันคุณยายสวัสดีได้ครับนี่
ฮะซื้อซื้อยายจัน
ชื่อชื่อยายจันพี่น้องเนาะชื่อยายจันอยู่บ้านน้องกระย่อมเป็นบ่ยาย
อืม แม่น
ว่าทำตาทำกันคือหมูปอบสิว่าเนาะ นี่พี่น้องครับคุณยายจันพี่น้องคุณยายจันเพิ่นมาสับหน่อไม้
สับหน่อไม้ยามมื้อแลง้
อู กอนี่แม่ยาย
อึดหาแนวกินบ่มีก็เลยมาส
พี่น้อังหน่อไม้เอาไปตรงนี้นะพี่น้องเอาไปย่ำหน่อไม้ส้มก็ได้นะครับผม
บ เอาไปต้ม
เอาไปต้มพี่น้องไม้เสริมก็ได้
ได้ได้เบ
เอาไปิ
ด
ย่ำเห็ดอย่างเพิ่นว่าย่ำหน่อไม้พี่น้องไปแจงหยังก็แจงไอ้
แกงหน่อไม้หวานก็ได้
หน่อไม้หวานก็ได้พี่น้องได้หมดไปหนึ่งก็ได้นะครับผม
หนึ่งก็ได้ซุปกินก็ได้หมกก็ได้
เออซุปกินก็ได้ อ้อมก็ได้พี่น้องให้มาหลายแจกใจพี่น้องกินไปก็ได้ครับผมนี่นะครับ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มดอง
โอ้เนี่ยไม่ใช่เงาไหนไม่ชี้น้องหาน้องพี่น้องนะครับผมนี่นะครับจึ๊บเอ้าสามสองหนึ่งจึ๊บอู้จึ๊บโอ้ย
เออบัวบัวอยู่
พี่น้องเสียงสับไหมเออครับผมนี่ครับ
ตอนนี้มันแม่งกินมันบ่นี่
ตอนนี้นี่น่าจะเป็นแมงแมงกินบ่นะครับน่าจะเป็นแมงกินพี่น้องนะครับนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับหนึ่งนอเขาเรียกว่าตาเตาได้ย่ายเนาะเห็นบ่ครับเรียกว่าตัดเตาพี่น้องตาเตา
เตาตาเตา เตา
นี่พี่น้องนี่ครับว่าพี่น้องครับตั้งแต่ดอกไม้ก็ยังเกิดเหงียกันเป็นว่าพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพี่น้องนี่ครับผม ครับเงานี่จุดนี้พี่น้องมีอยู่แปดนอแปดตาเตาพี่น้อง ถ้านับหมดอยู่ในรอบๆกอไผ่นี่ก็สิประมาณจัก
โอ้หลายอยู่
อาจจะว่าห้าสิบอยู่บ่ยาย
หลายอยู่หลายอยู่
นะครับผมนี่ครับผมนี่ครับอันนี้อยู่แปดพี่น้องอยู่นี่ก็หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกซับไปแล้วพี่น้องเจ็ด เจ็ดพี่น้องครับแปด เก้าสิบสิบเอ็ดพี่น้องสิบสองสิบสามโอ้
โอ้ ก่อน
พี่ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ชับมาเราหกแล้วเด้อ
ครับสิบที่สิบห้าพี่น้องนี่ครับกาก
จ้าจ้า
ซากอยู่พี่น้องน้องไม่ไล่ก็ไม่ปลูกเองปลูกอยู่หัวไฮไปหน้าพี่น้อง นะครับ
กอก็กินบ่เบิด
นะครับปลูกไม้มีอยู่ในสองกอสามกอพี่น้อง นะครับกินบ่เมดนะครับซ้ำที่กินนี่เพิ่นว่า นะครับ เลือกเอาตั้งแต่นอ ใหญ่ๆพี่น้องครับผม นะครับ สับแล้ว กะเลือกมึงว่าพ่อกินกะเศร้า นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปขายพี่น้อง ไม่ได้เอาไปขายเอาไปแค่กินเนาะนี่ครับผมมึงเรา
โอเคกิน
นี่นะครับ มิจะดอยไงครับพี่น้องนี่พี่น้อง เฮ้ย
อยู่บ้านไหนล่ะมาถ่ายคลิปนี่
โอ้ยอยู่ไกลอยู่ครับอยู่ทางพุ่นละทางยโสธรพุ่นละ
บ่ โอ้เป็นได้ฝ่าผล
<laughs> โอ้ยฟ้าฝนก็ดีอยู่ดอก เออฟ้าฝนฟ้าฝนปีนี้ดีอยู่
บ่คือทางบ้านตุข่อยตัว
โอ้ยทางพี่ก็ดีคือกันนั่นละเดี๋ยวมึงพี่น้อง นี่ครับกากซากเลยพี่น้องมูเนาะ อันมูนี่ก็ซ้ำหมอลำเนี่ยพี่น้องเลย อันมานํกันกระดอกกระเดียเพิ่นว่า เออเจ้าอยู่บ้านไหนล่ะเพิ่นถามกันพันนะ <laughs> ชีตกี้แล้วเพิ่นนํกัน พี่น้องครับผมนี่ครับน้องใหม่ไล่ครับ พี่น้องจั่วเออ จั่วอ่าครับผมเห็นบ่นี่
เตรียมกับว่าเขา
โอ้ยพี่น้องเสียงกับบ่เขา นะครับ สี่มือหามือครับมาเถื่อหนึ่งมาสับ อ่า นี่พี่น้องมันกับผมนี่ อยู่กับตาละกินบ่เมด
กินบ่เบ
เห็นมาพุ่นิ
ดนี่สับกอเดียว
พี่น้องนี่แหละเพิ่นว่าหันปลูกไว้เนาะครับ
กอเดียว กอเดียวกินบ่เบิดเลย
ปลูกครั้งหนึ่งปลูกเทื่อหนึ่งย่ายเสียวกับตาเดียวกับพ่อย่ายเห็นบ่
อ่า
กับเสียวตาเดียวกับพ่อพี่น้องเอาอีกสี่หานอนก็กินบ่เมดกับผมนี่ พี่ย่ายข้างพี่ย่ายนี่ครับสองนอนพ่อเอาได้อยู่นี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 ่สองนอนพ่อได้ครับโอ้ยผู้ใดซับคือซับสูงเห็นนอนนี่เนาะ
บ่แม่นอีหยังแหนมันดอก
ฮะ โอ้ซับเลย นี่นี่นี่ละยายซับซับ
อีหยังแหนมันดอก
จะซับเลยซับเลยเนาะนี่
มันแม่นบ่
แม่นแม่นเพราะว่าเอาไว้มันก็อยู่ซื่อๆแหม
ตอนนั้นก็คือกันเด้เป็นจังซี่
เออนั่นแหละเอาไว้อยู่ซื่อๆได้มันมันนี่พี่น้อง
โอ้มันแก่ว่ะ
แสดงว่า
คน
มีแนว แนวเพิ่นว่าแนวมาพลิกมาพานมัน
มีแนวจ่อปลายมัน
พี่น้องครับผมบ่เป็นคนรักดอกพี่น้องเขามารักเสมอพี่น้อง
บ่มันมีแนวจ่อปลายมัน
สมัยของมือครับ สมัยของมือขี้ขโมยไม่มีครับผมพี่น้องขี้ขโมยตายหมดแล้วเพิ่นว่า
มันจะเอาอยู่บ่มันแก่
โอ้ยเนาะโอ้ยยายสามสิบตัวโอ้ยเสียดายเนาะเห็นไหม
รับถิ่นมันปรุงก่อน
พี่น้อง นี่ครับผมโอ้แสดงว่ามีแต่มาผ่านมาผัด ผัดผ่านพี่น้องนี่นะครับเพราะว่าที่นี่ครับผม เอื้นว่าเป็นนะครับ เป็นไพ่ทางธรรมชาติกันและกันพี่น้องบ่ได้มีคนหักบ่ได้มีคนหักคนรัก แต่ว่าเขาเกิดมาอาจจะมีโรคเมี่ยงต่างๆนะพี่น้องมีแมงมีหยังนะครับผม
นั่นเจาะ แม่งมี
มีแมงมีอะไรมาเจาะ นะครับผม มีแมงมีหยังมาเจาะ มาเจาะมากินเนาะพี่น้องอ่า
พอและเด้อบาน
อ่ามีอะไรมีแมงมาเจาะ
พอแล้วพอแล้ว
มากิน
ผมไว้ก่อน
นะครับผม อ่า มีแมงมาเจาะ มากิน เจาะกินจาพี่น้องครับผมกอไผ่สามกอเนี่ยนะครับผมกินบ่หมดเป็นบ่ยาย ครับกินบ่หมดพี่น้องเป็นคือกินบ่หมดนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะกินทุกวันพี่น้อง
ก็เกิดมาเรื่อย
ยามหิว ยามบ่มีแนวกินนะครับจัง มาสับเอาครับผมจังมาสับเอา ครับว่าเป็นกินกูมือได้พี่น้องถ้ากินทุกวันวันละสามคาบก็คือข้าวพี่น้องข้าวพี่น้อง เขาได้กินกูมือนะครับ เห็นบ่ยายบ่บ่ได้อู้พี่น้องครับนี่นี่ครับผม
โอ้มันเกิดแตกแซงขึ้นมา
นี่ครับผมนี่นะครับผม นี่แหละครับ หันเป็นดีเนี่ยครับพี่น้องนะครับผมเห็นนะครับแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้เอาแกบดำนะครับพี่น้อง
ติ
เอามาโพะโพะโพะ
มาโพดติ
โพะให้ท่วมเงาเลยนะครับผม้
โอ
หน่อไม้นี่สิเกิดหลายกว่านี้แหละหน่อสีขาวพี่น้องนะครับหน่อจะขาวแกบดำ
น้องสีอ่อนแม่นวะ
จะอ่อนจะหวานหน่อสีขาวจานผ่านพี่น้องผมเห็นแล้วครับพี่น้องผมเห็น
โอ
ผมไปอ้ยู่ทาง ทางบ้านโคกครับปีหนึ่งก็ไปเห็นอยู่ทางจังหวัด จังหวัดพี่น้องช่างมาเชียงรายเชียงใหม่เชียงรายไปเห็นนะครับเคยไปเที่ยวไปธุระ
ไงข่อยเมียก่อนเด้อ
เออไปไปยายไปนะครับผมอ่า นี่ครับพี่น้องมาเมืองน้องใหม่ครับมา อ่าครับผม ครับผมครับอ่ะโอเคนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ